คุณลุงเก็บหรือคุณลุงขายบ้างไหมคะ
มีบิตคอยเยอะขายซะบ้างดีมา take profit take แล้วถืออะไรอ่ะ ถือเงินบาท บ้าหรือดี <laughs> หน่วยเนี่ย บังคับหรือว่าต้องเป็นบาท เราเข้าใจผิดไม่มีใครบังคับเลย ถ้าถือหน่วยเป็นกรัมของทองคำนะแต่แรก มีเงินเท่าไหร่ก็เก็บเป็นกรัมของทองคำ ไอ้เงินที่เก็บออมอ่ะเรื่อยๆโอ้โหวันนี้มีค่าเยอะแยะเลย
หลักล้านดอลลาร์ที่คุณลุงพูดถึงวงการการลงทุนก็รับรู้แล้วก็บอกว่าโอ้โหคุณลุงนี่คือเชื่อมั่นสุดๆนะคะบางคนบอกว่าคุณลุงป้ายยาสุดๆบางคนบอกคุณลุงก้าวสุดๆนะคะ
มันไม่เป็นล้านดอลลาร์อะไรหรอกนะพูดลุงพูดเล่นไปแค่เป็นกาวเล่นๆไปแค่นั้นคือเงินดอลลาร์จะหายไปจากโลกสกุลเงินดอลลาร์ไม่มี ก็คิดดูสิมีหนี้สินสี่สิบ trillion น่ะ คุณจะเอากระดาษที่ไหนมาพิมพ์กระดาษหมดโลกอ่ะ ทางเดียวคือมันหมดเงินเหมือนไรช์มาร์กในที่สุดหายไปหมดไม่มีเห็นไหม
สินทรัพย์หรือสกุลต่างๆมันก็มีเกิดมีดับ บิตคอยน์มันจะเป็นอย่างนั้นไหมในอนาคตแล้วถึงวันนั้นมันจะเป็นยังไง
ยุ่งอะไรกับอนาคต
จริงๆเนี่ยกีตาร์พบกับคุณลุงมาก็เป็นระดับสิบปีเหมือนกันนะคะแล้วก็ยังเคยเห็นว่าคุณลุงที่บ้านนี่แหละค่ะก็มีห้องขุดบิตคอยน์นะคะคุณลุงศึกษาแล้วก็ขุดบิตคอยน์มาก่อนเข้าใจว่าต้นทุนคุณลุงก็น่าจะต่ำกว่าใครในเมืองไทยแล้วก็อาจจะเป็นไม่กี่คนในโลกที่ต้นทุนต่ำๆเพราะว่าเข้ามาในช่วงแรกๆนะคะคุณลุงเก็บหรือคุณลุงขายบ้างไหมคะ
มันทำหน้าที่เหมือนเงินน่ะ ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้เงินเราก็ใช้
ค่ะ
ถ้าไม่มีความจำเป็นก็วางวางไว้ แล้วเงินในธนาคารนะ จะขายบ้างไหมจะไปทำอย่างอื่นบ้างไหมก็ถ้าไม่จำเป็นก็เก็บไว้อย่างนั้นนะใช่ไหมว่าจะตอบว่ายังไงอ่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าจำเป็นก็ขายไป ถ้าไม่จำเป็นก็เก็บไปอย่างนั้นนะ แต่จะขายไปเนี่ยเมื่อเราต้องการขนมปังก็เปลี่ยนเป็นขนมปังต้องการรถก็เปลี่ยนเป็นรถ
ค่ะ อืม
แต่เราจะเอาของที่มีค่ายอดเยี่ยมเนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นเงินบาทไหม เสียสติ เพราะเงินบาทมันไม่นิ่งเลยเห็นไหมแล้วมันด้อยค่าตลอดเพราะถ้าต้องการรถยนต์เอาไปเปลี่ยนเป็นรถยนต์มีเหตุผล ต้องการก๋วยเตี๋ยวเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมีเหตุผล แต่ทำไมถึงเอาไอ้บิตคอยน์เนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นเงินบาท มีบิตคอยน์เยอะขายซะบ้างดีมา take profit take แล้วถืออะไรอ่ะ ถือเงินบาท บ้าหรือดี <laughs> ก็ถืออันนี้มันแน่นหนากว่ามันดีกว่าเยอะแยะเลยแล้วอยู่ๆคุณจะไปถือเงินบาทอ่ะ นี่มันเสียสติ เพราะเขาคำถามพวกนี้ไม่ค่อยอยากตอบอ่ะเพราะตอบคนเสียสติยังไงก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีคุณจะถือไปทำไมเงินบาทเนี่ย คุณซื้อทองแดงเนี่ยกิโลละกี่บาทโอเคเทียบเป็นเงินบาท ทำไมไม่กิโลละกี่กรัมของทองคำล่ะทำไมไม่กิโลกี่ซาโตชิล่ะทำไมจะต้องเป็นบาท เนี่ยเสียสติ เสียสติ หน่วยเนี่ย บังคับหรือว่าต้องเป็นบาท เราเข้าใจผิดไม่มีใครบังคับเลย ถ้าถือหน่วยเป็นกรัมของทองคำล่ะแต่แรก มีเงินเท่าไหร่ก็เก็บเป็นกรัมของทองคำไอ้เงินที่เก็บออมอ่ะเรื่อยๆโอ้โหวันนี้มีค่าเยอะแยะ นะ ตอนคุณยายตายเนี่ย รับสมบัติจากคุณยายทวดมา
ค่ะ
เป็นหีบ เนี่ย หนักอึ้งเลยเปิดดูมันโอ้โหเจอธนบัตรโบราณเนี่ย
ค่ะ
เป็นเงินเป็นเฟืองเป็นไผ่อะไรเนี่ย
อืม
มากมายเหลือเกินนับรวมกันได้เหรอแปดสิบช่าง
ค่ะ
ทอดทีร้อยช่าง ร้อยช่าง ร้อยช่างช่างหนึ่งแปดสิบบาท
ค่ะ
โอ้โหสาวน้อยร้อยช่างเมื่อก่อนมันมีค่าเหลือเกิน
ค่ะ
นี่เอาไปให้ลูกหลานถ้ามีหลานชายโตขึ้นแล้วเนี่ยมันแต่งงานได้เงินร้อยช่าง
ค่ะ
พอเปิดก็จริงๆสมัยนี้ร้อยช่างซื้อเจ้าสาวไม่ได้อะ
อืม
นะแปดพันบาท
ค่ะ
แต่ถ้าคุณยายชวดยายทวดเนี่ย เก็บเงินร้อยช่างเนี่ยเป็นทองคำ
ค่ะ อืม
โอ้โหวันนี้นับไม่ถ้วนเห็นไหมเพราะความผิดพลาดคือเก็บเวลส์เนี่ย เป็นเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์เป็นเงินแฟรงค์เป็นเงินยูโรเป็นเงินหยวนเป็นเงินเนี่ยพลาดมากเราเสียสติมากเลยทำไมไม่เก็บ wealth เป็น unit ของทองคำนึกให้ดีสิถ้าคุณยายทวดของของเราเนี่ยเก็บเป็น unit ทองคำแล้วส่งให้เป็นมรดกวันนี้เนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไม่ไม่ไม่ take profit ไม่เอาไปใช้บ้างเลย take เป็นอะไรล่ะ take เป็นเงินบาทเมื่ออาการของคนบ้าเนี่ยถือไปทำไมเงินบาทเห็นไหมเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยตอบตรงๆก็ไม่เข้าใจแต่ว่าไม่ take คนบอกว่าลุงไม่
ค่ะ
take profit ทำไมไม่ take ก็จะ take เป็นอะไรล่ะ ถ้ามีหน่วยซึ่งดีกว่า Bitcoin เกิดขึ้น ก็จะ take แต่ตอนนี้ไม่มีก็ใช้นี้ไปก่อนสมัยก่อนก็ take เป็นทองคำ พอมี Bitcoin ดีกว่าก็เปลี่ยนเป็น Bitcoin
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการขาย Bitcoin เนี่ย ไม่มี นอกจากจำเป็นต้องใช้เงินก็เอาหรืออีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้กีตาร์ว่าเป็นคำตอบที่ฟังแล้วเนี่ยได้ ได้ปัญญาอีกอย่างหนึ่งมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณลุงมองไปถึงจุดที่เป็นเหมือนกับเป็นต้นทางว่าคือมันคือการเก็บเวลหรือความมั่งคั่ง โอเคคือถ้าคุณลุงเก็บบิตคอยน์ก็เพื่อเอามาใช้แทนเงินตราเอาไว้แลกสินค้าที่จำเป็นในชีวิต
ถูกต้อง เมื่อถึงเวลาที่ต้องการ
เมื่อถึงเวลา แต่ไม่จำเป็นจะต้องมาแลกเป็นเงิน fiat ซึ่งเรามองอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มีค่า หรือสิ่งที่จะสะสม wealth ได้ขุดบิตคอยน์เพื่อต้องการบิตคอยน์
มันมันแลกเมื่อ มันแลกเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย
ค่ะ
มันเมื่อจำเป็นค่อยแลก
อืม
ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนยังไม่ต้องไปแลก
แต่ว่าสิ่งที่มองไปในอนาคตนะคะ หลักล้านดอลลาร์ที่คุณลุงพูดถึงซึ่งก็คุณลุงพูดถึงมานานแล้วนะคะในวงการการลงทุนก็รับรู้แล้วก็บอกว่าโอ้โหคุณลุงนี่คือเชื่อมั่นสุดๆนะคะบางคนบอกว่าคุณลุงป้ายยาสุดๆบางคนบอกคุณลุงก้าวสุดๆนะคะซึ่งตัวเลขที่มาของหนึ่งล้านดอลลาร์หรือมากกว่านั้นนะคะเมื่อสักครู่คุณลุงก็บอกว่าหลักการเขาใช่หลักคิดมันใช่ระบบ system มันก็ใช่นะคะแต่คือถ้ามันอนาคตไปถึงระดับนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าคุณลุงมองว่า สินทรัพย์หรือสกุลต่างๆมันก็มีเกิดมีดับ Bitcoin มันจะเป็นอย่างนั้นไหมในอนาคตแล้วถึงวันนั้นมันจะเป็นยังไง
ยุ่งอะไรกับอนาคต เรามีความรู้สักอย่างถึงวันนั้นนะมันมีของดีกว่าเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่ดีอะรู้ก่อนคนอื่นอีกแล้วถึงวันนั้นนะใช่ไหมเราก็เปลี่ยนไปอย่างนั้นซะ
อืม
นะค่อยว่ากัน มันไม่เป็นล้านดอลลาร์อะไรหรอกนะพูดลุงพูดเล่นไปแค่เป็นกาวเล่นเล่นไปอย่างนั้นนะคือเงินดอลลาร์จะหายไปจากโลกสกุลเงินดอลลาร์ไม่มี ก็คิดดูสิมีหนี้สินสี่สิบ trillion น่ะ คุณจะเอากระดาษที่ไหนมาพิมพ์กระดาษหมดโลกอ่ะ ทางเดียวคือมันหมดเงินเหมือนไรช์มาร์กในที่สุดหายไปหมดไม่มีเห็นไหมสมมติจะเป็นล้าน มาร์กก็มันไม่มีอ่ะเปลี่ยนเป็นดอยช์มาร์กแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
หนี้สินเก่าเป็นไรช์มาร์กก็เอาไปสิพิมพ์ให้เห็นไหมนี่เหมือนกันดอลลาร์เท่าไหร่พิมพ์ให้มันหมดค่าเพราะจะเป็นล้านก็ได้พันล้านก็ได้มีใครเอาหรอกมันจะเป็นตัวเลขมันจะเป็นระบบใหม่ นะเช่นระบบ อะไรก็ไม่รู้เช่นของบริกส์อะเห็นไหมที่เอาทองคำมา back up เห็นไหม
ค่ะ
ก็ออกมาใหม่อาจจะเป็น บุกบุก big big บ็อกบ็อกอะไรก็ตามใจอะนะมันไม่ได้แปลว่าจะเป็นล้านดอลลาร์มันแปลว่าดอลลาร์จะหายไป
ค่ะ อืม
ลุงก็พูดเล่นไปอย่างนั้นอ่ะ มันก็หายไปแน่นอนอ่ะนะ สี่สิบ trillion เข้าใจ trillion ไหม
ค่ะ
ล้านล้าน
ล้านล้าน
ล้านล้านนะ สมมุติ นะสมมุติว่าบิตคอยน์ตอนนี้มีอยู่สมมติมีอยู่สักหนึ่งหนึ่งล้านบิตคอยน์อเมริกาซื้อหนึ่งล้านบิตคอยน์ ถ้าอเมริกาจะซื้ออีกสักล้านบิตคอยน์ ราคาจะขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้มัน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 เจ็ดหมื่นอเซแสนหนึ่งนะ ก็อาจจะเป็นสักล้านสองล้านต่อบิตคอยน์แล้วแล้วที่ซื้อแต่ต้นนะมันกำไรเยอะแยะไปด้วยถูกไหมงั้นอเมริกาทำไงซื้ออีกห้าล้านมันขึ้นเท่าไหร่ช่างมันไปเลยเพราะทุนตรงนี้เราต่ำเนี่ย
อืม
ยิ่งซื้อมากขึ้นเนี่ยมันยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นสมมุตินะเรื่องสมมุตินะจนกระทั่งหนึ่งบิตคอยน์มีค่าหนึ่ง trillion สมมุตินะ
ค่ะ
มันซื้อไปเรื่อยได้เนี่ยเพราะต้นทุนมันแค่ไม่กี่หมื่นเอง
ค่ะ
นะก็เป็นรัฐบาลก็ซื้อไปสิเงิน Federal Reserve ก็พิมพ์ซื้อ นะหนึ่ง trillion พอถึงเวลาวันรุ่งขึ้น เอาบิตคอยน์มาวางสี่สิบเหรียญ อ่ะเอาไปใช้นี่จบ
อ๋อ
เห็นไหม อเมริกาจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้สี่สิบ
ค่ะ
trillion มันไม่มีกระดาษมันมีไม่พอ
อืม
แต่วิธีนี้ง่ายนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
แต่มีค่าที่จะทำให้หนี้สินของของประเทศพวกนี้
อืมล้างหนี้ได้
ล้างไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายและรวยอีกมีต่างหากนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นลุงอ่านเกมนี้ออกอ่ะลุงบอกว่า
อ๋อ
บิตคอยน์ล้านหนึ่งไม่ใช่
ค่ะ
ซาโตชิเนี่ยเป็นล้านหนึ่ง <laughs> ยิ่งกาวมันใหญ่เลยแต่จริงๆคือดอลลาร์มันหายไป
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วการชำระหนี้เอาไปสี่สิบคอย
ค่ะ
ง่ายอย่าตายชำระหนี้สินเนี่ย
อื
นะ
ม มันมีเบื้องหลังมาจากเรื่องของหนี้อเมริกา
แล้วแล้วถามว่า เรายัง เรายังเห็นเลย แล้วไอ้พวกคนฉลาดอะที่ครองประเทศ
เขาจะไม่เห็นเหรอ Wall Street เขาจะไม่เห็นเหรอ
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นล้านล้านแน่ๆแน่ๆนะก็คิดกันเอาเองแล้วกันแล้วถึงวันนั้นจะยังไง
ค่ะ
ใครที่รู้ทันใครที่คิดเป็นก็รวยไปใครคิดไม่เป็นก็ชนชั้นก็แบ่งเป็นชนชั้นปกครองกับทาสเป็นทาสในโลกก็เป็นอย่างนั้นนะย้อนกลับสู่สมัยทาสตามเดิม นะ เพราะฉะนั้นล้านดอลลาร์เนี่ยเป็น พูดให้คนคิด ว่าเฮ้ยเงินมันเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อืม
นะแล้วยังจะเก็บดอลลาร์กันอยู่อีกเหรอ แล้วที่มหัศจรรย์ที่สุดไม่อยากพูดว่าโง่นะเพราะว่ามันรุนแรงไปมหัศจรรย์ที่สุดพวกเรายังเก็บเงินบาทกันอยู่อีกเหรอ ทุกคนปรารถนาเงินบาททั้งนั้นน่ะ เฮ้ยเสียสติกันหรือเปล่าเนี่ย นะแล้วเอายังไงล่ะศึกษาสิครับ ยังไม่สายเกินไป ศึกษาสิครับอยากจะให้ศึกษาในเขี่ยวเข็นให้อาจารย์ตามไปแปลหนังสือเป็นภาษาไทยพอรู้ว่าภาษาอังกฤษเขาไม่อ่านกันอันนี้ก็นั่งแปลเวียนหัวแปลตั้งกี่เล่มแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนก็ยังไม่ค่อยอ่านกันไม่ค่อยจบนะเนี่ยศึกษาสิครับศึกษา
ตอนนี้ยังไม่สายเกินไป
ไม่สายนี่เพิ่งจุดเริ่มต้นครับยังไม่ถึงล้านเลยเพิ่งเจ็ดหมื่น ยังไม่ถึงแสนเลย
แล้วคุณลุงบอกว่าจริงๆแล้วเราควรจะเริ่มต้นมีบิตคอยน์สักเท่าไหร่ดีคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีไม่ได้ศึกษาหรือไม่มีความรู้แบบลึกซึ้ง
เท่าที่มีความรู้ ถ้าพอมีความรู้บ้างก็อาจจะซื้อบิตคอยน์สัก ร้อยบาท นะก็ยังดี
ร้อยบาทไทยเหรอ
ร้อยบาทไทยนะ
ค่ะ
พอมีบิตคอยน์ร้อยบาทไทยก็มานั่งดูเฮ้ยมันกี่ซาโตชิวะมัน
เป็นหน่วยย่อยมากๆ
เออมันต้องต้องเป็นเป็นหมื่นซาโตชินะทำเล่นไป
ค่ะ
ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนนะแล้วมันไปทำอะไรได้ นะเวลามันมันโอน Lightning Network เนี่ยทีละหนึ่งทีละสองทีละสิบก็ได้ปุ๊บเสร็จละแป๊บเดียวเหมือน Lightning เหมือนฟ้าแลบเนี่ยเฮ้ยมันทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอ นั่งเล่นมาดูสักพักหนึ่งเนี่ยจะเห็นเลยให้ไอ้ไอ้ digital banking ที่เขา ถกเถียงอยู่ตอนเนี้ย เรื่องเรื่องเหลวไหลดีว่ะ ตัวนี้มันทำได้มาตั้งนานแล้วเนี่ยปลอดภัยเนี่ยเห็นไหมแล้วทำไมไม่ทำเพราะพิมพ์เงินเพิ่มไม่ได้เท่านั้นเอง เนี่ยเราจะได้เห็นโลกเนี่ยเปิดใหม่ ไม่คิดเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์เงินอะไรแล้วหน่วยเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นหน่วยเป็น บี ที ซี นะฮะถ้าสมัยก่อนก็หน่วยเป็นทองคำแทน
ค่ะ ดังนั้นหนึ่งร้อยเนี่ยจริงๆแล้วดูเหมือนเป็นค่าแรกเข้าให้เข้ามาศึกษาบิตคอยน์
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมคะ เพราะถ้าเราเริ่มมีเราอาจจะศึกษามันมากขึ้น
ถูกต้อง
เราอาจจะอยากรู้ว่าร้อยบาทเนี่ยเราลงทุนอะไรนะ มันเป็นสิ่งที่มีวิธีคิดวิธีการยังไง
เวลาร้อยบาทเนี่ยสูตรเฮ้ยดีนี่ว่ะอันนี้ซื้ออีกสักพันบาทแล้วกันพอได้อะไรเนี่ยในที่สุดนะอีกไม่นานนะไอ้ node แต่ละ node มันจะเล็กลงเล็กลงเล็กลง
ค่ะ
เท่ากับคุณเป็นเจ้าของธนาคารได้ที่เขาพยายามให้เป็นนะ virtual banking อ่ะ
ค่ะ
แต่คุณสามารถเป็นได้โดยลงทุนแค่ Raspberry Pi ตัวเดียวนะเป็นได้แหละ แล้ว node คุณก็ตั้ง แล้วคนก็จะ transfer เงินอะไรต่างๆผ่านกันทั่วโลกเนี่ยเขาหาช่องทางที่ที่เร็วที่สุดและถูกเงินที่สุดมันก็มีหลายส่วนที่ผ่านช่องของคุณเนี่ยถ้าคุณลด สมมตินะแข่งขันให้มันเร็วขึ้นให้ขึ้นผ่านมากๆขึ้นนะคุณก็มี Data เยอะ Data มีค่ามากขาย Data ได้อีกเห็นไหม มันเปิดลู่ทางเยอะมากเลย คราวนี้ก็ไปแข่งกับ digital banking อ่ะที่บริษัทใหญ่ๆเขารวมหัวกันจะตั้งอ่ะคนละอันคนละอันน่ะ
ค่ะ
สู้อันนี้ไม่ได้จะบอกให้ สู้ไม่ได้ อันนี้เร็วกว่า secure กว่ามั่นคงกว่า แต่ถ้าคุณไม่มีบิตคอยน์มาเล่นคุณจะไม่รู้
อืม
ตอนนี้มันยังไม่ได้เพราะเอากฎหมายมากดต่างๆนานาหลายเรื่องเลยแต่ต่อไปเนี่ยกดไม่อยู่หรอก นะว่าถึงเวลาปั๊บ เขาทำ digital banking ก็ลงทุนกันนะโอ้โห ห้าพันล้าน หกพันล้าน <laughs> คุณมีเงิน สองสามร้อยคุณเริ่มได้ละ มันได้เปรียบเขา นะเพราะฉะนั้นมันต้องเข้ามาให้ได้ เข้ามาเถอะ ร้อยบาทก็เอาดีเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ
ย้ำอีกครั้งหลังจากที่เคยได้บอกไปแล้วเมื่อตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะคะ
<laughs> ครับ
จนมาถึงคือถ้าเป็นตอนนี้นะคะ คุณลุงศึกษาอย่างลึกซึ้งนะคะ มันมีความเสี่ยงอะไรอยู่บ้างไหม หรือว่าอะไรที่จะกั้นไม่ให้บิตคอยน์ไปถึงจุดที่เป็นสิ่งที่เหมือนกับซาโตชิหรือ White Paper เขาเขาตั้งใจ
คือเรื่องพวกนี้ต้องจริงๆต้องสัมภาษณ์อาจารย์ตามเขาอีกทีแล้วกันว่าเขาเชี่ยวชาญมากเรื่องนี้แต่ว่าการล่มบิตคอยน์เนี่ยนะความเสี่ยงคือล่มสลายบิตคอยน์ง่าย
ค่ะ
ก็สร้างระบบซึ่งดีกว่าขึ้นมา มันก็ล่มละตอนนั้น ก็ดีกว่าอันนี้ก็ล่มไป
ค่ะ
นะแล้วเราเดือดร้อนไหมถ้าเราอยู่ในระบบแล้วก็ transfer ของเราไปสู่อันนี้ดีกว่าเห็นไหม
อืม
หรืออีกอันหนึ่ง คุณทำนักการเมืองให้หยุดโกงได้ไหม ไม่พิมพ์เงินเพิ่มได้ไหม เอาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้ไหม
ค่ะ
ก็ไม่ต้องมีบิตคอยน์ก็ได้เพราะเงินบาทก็เป็นบิตคอยน์ในตัวอยู่แล้วเป็นเงินชั้นดีเป็นเงินซึ่งพิมพ์เพิ่มไม่ได้มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นเศรษฐกิจความเพียงพอเพียงตามที่
อืม
ในหลวงพ่อท่านบอกไว้เห็นไหม มันก็สำเร็จแล้วอะ จะย้ายไปประเทศไหนเลยได้ก็แค่โค้ด เห็นไหม จะอะไรง่ายไปหมดน่ะ คุณเอาไอ้เนี่ยให้มันหยุดโกงนะ เหมือนวันนี้เขามีข่าวเขาไปโค้ดคำพูดของสีเจิ้นผิงแหละบอกจะให้คนพวกนี้บิดหยุดโกงมีทางเดียวคือให้หมดชีวิตซะ <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละแต่เห็นไหมการทำลายบิตคอยน์นี่ง่ายมาก
ค่ะ
คุณหยุดโกงซะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีบิตคอยน์เลยเพราะไอ้ตัวเงินเนี่ยจะเป็นบิตคอยน์ในตัว
อืมเพราะคือเขาตั้งใจสร้างมาเพื่อการนั้น
ถูกต้อง
อืม
คิดดูคุณปิดบัญชีธนาคารเนี่ยใช้กำลังเท่าไหร่ นะแล้วก็ จะต้องมีตำรวจมีทหารมีระบบมีกระทรวงมีอะไรไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้เนี่ยระบบเนี่ยต้นทุนต้องเท่าไหร่ เปลี่ยนบิตคอยน์ดีไหมเขาบอกเปลืองไฟ มันเปลืองไฟที่ไม่ได้ใช้นะตามจริงอ่ะ เช่นไอ้แก๊สที่เขาเผาทิ้งกลางทะเลอ่ะ เอาตรงนั้นมาได้ไหมนะหรือเขื่อน แผ่นดินของจีนยิ่งใหญ่เนี่ยนะ สร้างเขื่อนตรงนี้ สร้างไปทำไมอ่ะ เพราะไม่มีหมู่บ้าน ไฟฟ้าเอาไปทำอะไร สร้างไม่ได้ใช่ไหม เหมือนเมืองไทยอ่ะจะผลิตโรงงานไฟฟ้าต้องเกาะสายส่งแรงสูงใช่ไหมแล้วจะเอาเนี่ยตรงๆไม่ได้ต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะอีกโอ้โหมหัศจรรย์เลย ก็มาทำบิตคอยน์สิครับไม่ต้องไปง้อสายส่งไม่ต้องไปง้อหมู่บ้านไม่ต้องไปง้ออะไรคุณไปผลิตตั้งเหมืองบิตคอยน์กลางกลางทะเลทรายก็ได้ แล้วคุณได้บิตคอยน์มา มันก็เป็นตัวเลขของบิตคอยน์ขึ้นไป นะตอนนี้ไปใช้ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกไม่ต้องมีสายส่งเห็นนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เปลืองกำลังผลิตเลยเปลืองไฟฟ้าเลยมันใช้กำลังไฟฟ้าส่วนเกิน ส่วนที่คนอื่นเขาใช้ไม่ได้ มันจะทำให้การใช้พลังงานเนี่ย มีเหตุผลมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ แทนที่ไปทำลิเธียมแบตเตอรี่ซึ่งโอ้โหมหัศจรรย์มีปัญหาเยอะเหลือเกินนะเห็นไหมอาจจะมีระบบใหม่ซึ่งมาจากกำลังมาจากการทำบิตคอยน์ขึ้นมาได้เนี่ยไม่มี pollution ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์มากนะประโยชน์มากจริงๆ เรื่องเรื่องบิตคอยน์ถึงได้มีความมั่นใจว่า มันจะทางได้มาสองสาเหตุหนึ่งมีระบบดีกว่าสองหยุดโกงไอ้อันหนึ่งเป็นไปได้มีระบดีกว่าอันสองเป็นไปได้เลย
ค่ะ กลายเป็นว่ายากกว่า
อันสองไม่มีทางเลยให้หยุดโกงเนี่ย
ค่ะ ตั้งแต่เทรดมาทุกๆ asset เนี่ย asset นี้เท่าที่คุณลุงเห็นนะคะ คือให้ผลตอบแทนสูงที่สุดเลยหรือเปล่า คือมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับจะเป็นการทะลุเป้าหมายการการเทรดสำหรับราคาสินทรัพย์หรือเปล่า คือราคาสินทรัพย์อื่นก็ขึ้นขึ้นลงลง แต่คืออันนี้เนี่ยมันยังไม่หยุดยั้งเลยค่ะคุณลุง
เมื่อวันอาทิตย์ที่ไปพูดที่ออสเตรเลียนะที่ตลาดหลักทรัพย์นะ ก็พูดถึงข้อนี้ ว่าทำไมจะเวลส์เนี่ยทำไมต้องเป็นหน่วยเป็นบาท เป็นทองคำไม่ได้เหลือหนึ่งกรัม ถ้าสมมติเริ่มตื่นมาเฮ้ยมันถูกต้องนี่ว่าเก็บหน่วยทองคำถ้างั้นเงินที่จะมาเทรดทองคำทั้งหมดเนี่ยสมมติลงทุนพอร์ตสิบล้านเนี่ยก็ซื้อทองคำสิบสิบล้านสิใส่กระเป๋าไว้แล้วนั่งเฉยๆ สิ้นปีมาดูสิกำไรมากกว่าที่พวกเทรดทองอีก เห็นไหมเราไปเปลี่ยนความคิดเขาให้เขาคิดให้ถูกต้องซะ
ค่ะ
ว่าเงินตราเนี่ย ทำไมถึงเรียกว่าตราเพราะเขาตีตราว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ถึงเป็นตราไงเอากระดาษมาทาสีตีตรามันจะเอามีค่าจริงๆอะไร เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นเงินเนี่ยเป็นบาทเป็นดอลลาร์เป็นอะไรเนี่ยมันหลอกให้เราเป็นทาสกับมันอยู่ถ้าเราตื่นขึ้นมาหน่วยเป็นทองคำหน่วยเป็นบิตคอยน์แม้กระทั่งหน่วยเป็นกิโลกรัมของ copper ก็ยังได้ถูกไหม อะไรก็ได้ตั้งขึ้นมาเอาอันซึ่งมันไม่เปลี่ยนแปลงมากที่มันมีคุณค่าแท้จริงก็คือสมัยก่อนก็ทองคำแน่นอนที่สุด สมัยนี้ก็บิตคอยน์ เปลี่ยนแนวคิดอย่างเงี้ยนะฮะพอเราเปลี่ยนแนวคิดรู้รู้ว่า unit ของ wealth ของเราเนี่ยไม่ใช่เงินตราอีกต่อไป กลายเป็นของซึ่งมีค่าคงที่ถาวรคำถามต่างๆนานาที่ถามมาเนี่ยไม่มี มันไม่รู้จะถามไปทำไม มันจบ ให้เปลี่ยนความคิดได้ไหม บางคนบอกว่าเทรดบิตคอยน์ได้กำไร นะ take profit ดีไหม take ทำไมอ่ะ ก็กำไรเป็นบิตคอยน์ดีแล้วจะไปเปลี่ยนเงินบาททำไมอ่ะเสียสติ นะ <laughs> ถึงบอกการขายบิตคอยน์มันถึงไม่มีไงด้วยเหตุนี้แล้วคนพอเข้าใจกันหมดสมมุติเริ่มเข้าใจกันนะก็จะคิดเป็นหมดทุกคน พอคิดเป็นหมดทุกคนแปลว่าอะไรการออมจะเริ่มขึ้น เราไม่เคยมีการออมเลยนะเด็กๆหยอดกระปุกออมสินนี่เลิกหมดแล้วต่อไปการออมจะเริ่มขึ้นมีเงินก็ออมเป็นบิตคอยน์เห็นไหม มันจะมีระบบ ดีๆงามๆในอดีตย้อนกลับเข้ามาใหม่ นะแต่ต้องเปลี่ยน ความคิดคนให้ได้ซะก่อน ว่าหน่วยของ wealth ที่เรามีเนี่ย เฮ้ยคุณมีเงินกี่บาทอย่าถามอย่างนี้ <laughs> คุณมีกี่ซาโตชิ <laughs> ไม่ใช่กี่บาทกี่บาทมันก็ไม่มีประโยชน์ ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนอันนี้ยากนะ ในสังคมของคนมีความรู้เนี่ยมีทางค่อยๆเปลี่ยนไป นะค่อยๆช่วยกันว่าอย่าคิดเป็นเงินบาท
อืม